เอาเหรอ
เฮ้ยกูจะเต้นกูจะเต้น
ไก่ไปงอนหรือเปล่า
พวกตัวไก่แบงฮอตแน่นอน
เจ็ดเก้ ไม่มีผู้หญิงด้วย
เดียว
อ๋อแสนเดียวใช่ไหม
ใช่ผมขาดแสนเดียว
เนี่ยผมจะหาเปิดอยู่เนี่ยอีกมาเนี่ยดีเพื่อน
ไอ้เหี้ย บ้อง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย หมามีทำอะไรเฮ้ย อุ้ยเกลียดหน้าน้องพีมากเลย
ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้มันพูด
ได้ยิน
เออ ในจอกูพร้อมอ่ะ เออ
เอาคุณเล่นกับใครเนี่ย
โอเค ดีเจแม่ง
พี่ชายพี่ชาย
ต่อ
พี่ชายผมจะไปพี่ชาย
เตอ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  เสียงใครวะ
เออมึงไม่ถอดหน้ากากกูต่อยมึงนะ มึงฆ่ากูแล้วรอดมึงด้วยเนี่ย
จะฆ่ากันอะไรไอ้เหี้ย
โอ้ยเกิน เฮ้ยคนนี้เขาเต้นคนเดียวอ่ะอย่าปล่อยให้เขาเหงาดิวะ
ถ้าเป็นนายเขา เท่อะ
อย่าปล่อยให้เขาเหงาดิวะ
สอง สอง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 
เออ
เนี่ย
เย็ดเย้
ที่อะไรอ่ะนาย
มาไง
ไอวีมันดูกูถือกล้องหันไปทางไอ้เสื้อไอ้นั้นอยู่อย่างเดียวเลย
เออ เออ ไอ้เหี้ยมึงถ่ายตูดก็ สนุกไหมครับ
ค่ะครับ
เอ้ยขอบคุณกับกูด้วยเอ้าเออเอา
พูดว่าอะไร
ล่วงไปแล้ว
ครับ
นะ
อะไรนะครับ
ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
สนุกไหมครับ
หนุกครับหนุกครับ
ครับผม เหี้ย
เพราะว่าอะไร
สนุกครับ
ครับอย่างเดียวเลยนะ
ไม่กูถามว่าสนุกไหมเขาบอกว่าหนุกครับ คนน่ารักอ่ะ
เฮ้ยทำนี้สวย
เออทำนี้ผมหมอแต่มี
ลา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 
สวีท
toxic นะ toxic นะ
ไอ้เหี้ย
500กูปลด
พี่ไม่ได้ยินเมื่อกี้นะ
อะไรวะ
กูจะบอกว่าสวัสดีไอ้เหี้ยก็บอกสวีท
ขี้กากอะปะตุนมีขี้
เออกูได้ยินก็ว่าอยู่พูดที่อะไร
ไอ้เหี้ย สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
ขอโทษครับ
ไม่มีใครคุยกับกูไอ้เหี้ย
เงียบกันหมดเลย
ไอ้เหี้ยมึงดูท่าเต้นเป็นคนน่ารักไอ้สัส
เออโคตรน่ารักอ่ะ
มึงบอกเขาที่เต้นน่ารักเกิน
เต้นน่ารักเกิน ด้วยเสื้อม่วง กูหาท่าเต้นเหรอโย
ไอ้เหี้ย
เอาไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยนะ
โอ้ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปหาแฟนเขาหรือเปล่า
เออใช่มั้ง
โอ้ยนะ
อย่าไปในโกโก้หักซะแล้วไอ้สัตว์
เออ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 กูตายเออเออฆ่ากูเถอะเออเอาไปเต้นตรงนู้นเลยอ่ะไปเต้นตรงนู้นแล้วอ่ะ ดีเจเปลี่ยนเพลงแล้วเฮ้ย คอนเสิร์ตจบแล้ว เฮียนี่ยังเต้นอยู่ฮะแล้วมึงค้างเหรอ
มึงจะกินรถกูยังไงติน
เฮ้ยคอนเสิร์ตจบเลย ลงค้างเหรอ
กินกัน
โอ้ดีจี
คอนเสิร์ตจบแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถใหม่อ่ะขึ้นรถกูมา
อันนี้ครับ
มาไม่ทัน
เพลงจบแล้วคอนเสิร์ตจบแล้ว
ไปแล้ว เสียงก็โคตรน่ารักเลยโอ้ย กูละลาย
ไปบีกลับบ้าน
เอ้ยอย่าเพิ่งดิ
เขาตามกลับบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
ไปกับผมไหม กลับบ้านกับผมไหม
โอ้ยโทษ
ทำไมนะ
พี่ตามกลับบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
ไปกับผมไหม
รถกันดีๆนะครับระวังโดนขโมยรถนะครับล็อกรถกันดีๆเด้อ
เหี้ยเนี่ย
พอบอก
ใส่แม่งสักทีดี
ไปไหนต่อครับเนี่ย ครับผม ครับครับฝันดีครับ
เชื่อดิว่ามันทำอะไรดีมัน
อะไรบอกกูว่ากูเป็นพี่มึงเหรอมึงบอกเขาว่ากูเป็นพี่มึงเหรอ
ไม่เขาบอกเอง
โดนไอ้เหี้ยนี่ต่อยมวยอยู่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าโคตรน่ารักเลย เออ
พี่เม็ดนี้ไม่ได้อ่ะโอ้ไอ้เหี้ย
อะไรพี่ชาย
กูแหลก ผมคิดว่ามึงเป็นพี่กูอะ
ใช่เหรอ
ไปแล้วเหรอ
เออ
ฟิล รู้จักไปคนเมื่อกี้
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเขา
ใช่เหรอ
อ้าว
ใครวะ
รู้จักกัน
กี้อะนะ
ซามูเอลอะ มันเหมือนจะเล่นแต่แก๊งผม
เขากระซิบ
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูคุยอยู่
ผมมาสองคนแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยคนหา
ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
โอเค ฮะ
ยังไม่ง่วงครับ
ไอ้หัวม่วงเมื่อกี้ที่มันใส่หมวกสีม่วงอ่ะ
ยังเช้าอยู่เลย
ใช่
สวัสดีครับพี่ทุกคน
สวัสดีครับ
ไปดิฟรถเป็นเพื่อน
ทำอะไรกันทำไมไม่หลับไม่นอนนี่
วันวุ่นๆของวัยรุ่นบ่อปลา
วัยรุ่นบอกป่า
วัยรุ่นบ่อปลาเฉย
ไม่ไป
อีกูบอกให้มึงกลับบ้าน
มึงย้ำไป200,000
โอนมา
เออแค่นั้นแหละ
ใครอ่ะไม่รู้จัก
พี่มาตามกลับบ้านแล้ว
ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักเขา
เอ้ยใหญ่เดินวนอีกเนาะโอ้ยหาย มึงกระซิบเหี้ยอะไรกันวะ
ไม่นอน
ข้างนี้มันรถโดเนทป่ะ
ได้แล้ว
เป็นห่วง
เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นครับไอ้เหี้ยเขาแบกหลังกันแล้วว่ะ
ไม่นะเออเออเอาคักเอาคักซับซ้อนเออเออ เออ เออ
กระอักเหี้ยเลยสัตว์
เออกูตายเออ ไอ้สัตว์เอ้ย
แค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้เห็นเธออยู่กับเขาแค่ได้เห็นเธอยิ้มแค่นั้นตัวฉันก็พอใจ